เล่นสดแต่มันชิวๆสุดแล้วอย่างเราเล่นสายใส่ IC อย่างเงี้ย ผมใส่ IC นะเล่นน่ะ ยิงเขาไม่แตกฟุกทั้งนั้นแหละ
มาโคปะครับ
ทั่วไป
ใช่
ใช่ เนาะนะเฟิร์นเนาะ
ถ้าเป็นพวกนั้นมาโคนะ แต่เขาน่าจะใส่อินจิดิตเพิ่มไปแล้วแหละ แต่สำหรับพวกผมไม่ใช่นะ มาโคพวกนั้นอะ
Headshot.
แค่นั้นใช่แค่นั้นพลังเยอะแค่นั้นแหละ
งาม
ผมไม่ค่อยอยากเข้าไปเล่นเท่าไหร่ พี่หวานหลังผม ตัวหนึ่ง
Chain headshot. Chain headshot.
ขอสาม
ไปไหน
ได้4ตัวแล้วนะเฟิร์ส ไดน่าจะโดด
ไม่มี
ติ๊กไอ้บอยอ่ะ
ที่ผมโดน สะกิดแถวเนี้ย
Bomb has been planted.
ตัวนั้นอยู่ในบีเนียน1ตัว BS 3อะ
สุด
ใช่เหรอ
S 3นะโอ้ไม่ทันนะผมเพื่อนเราเอาไปแดกก่อน
สัก
สูสีสูสีนะเฟิร์ส
ใช่
ใช่ก่อน20ไปแก แล้วบอกว่าเก่งแล้วเอาไว้แอคสาว อุ้ยเว้ยเว้ยของใครเนี่ย โอ้กูไม่แตกเลย25ได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่มีกอดนะเว้ย ไปยิงได้ป่ะ
เต็มเลย เหลือข้างในตัวนึง ข้างในS3
ใน3เหรอพันหมดแล้วเอายังเหลืออยู่ลูกนึง
ใช่ฉายาอะไรครับนิ่งแท้ใส่ลั่นสี่ครับ
Bomb has been planted.
ใส่ แล้วก็ระเบิดลั่นสี่
Headshot.
นิ่งเหรอ
สูสีครับสูสี